โอ้ย
ลืมอะไรเปล่าวะ
เสื้อผ้าเพียบเลย เฮ้ยจอร์จ ไอ้ทีมันไปไหนของมันวะเนี่ยป่านนี้มันยังไม่มาเก็บของอีกเดี๋ยวก็เก็บของไม่ทันกันพอดีหรอก
เห็นมันบอกจะออกไปซื้ออะไรให้แม่มั้ง ช่างมันเถอะ
พูดถึงไอ้ทีนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะเว้ย ท่าทางมันเดี๋ยวนี้แปลกๆนะอย่างวันนั้นนะถ้าเกิดกูอดใจไม่ไหวนะกูถีบมันไปแล้ว
เฮ้ยวันไหนวะต้น
ก็วันที่พี่ชงมาที่นี่ไงเล่ามันทำทุเรศจะตายไปอ่ะกีดกันไม่ให้พี่ชงคุยกับพี่บูลเงี้ย พี่ชงแกหน้าเสียเลยนะเว้ยวันนั้นน่ะมึงเห็นป่ะ
เออใช่ เฮ้ยมันเห็นพี่ชงเป็นตัวอะไรวะแกหรือก็ออกจะน่ารัก ฮ่าไอทีมันหวงพี่สาวเกินไปแล้วนะเว้ยกับคนสนิทชิดเชื้อยังไม่เว้นเลยอ่ะ
ทำอย่างเงี้ยมันไม่เข้าท่าเลยนะเว้ย ถ้าเป็นคนอื่นมันก็ว่าไปอย่างอ่ะ แต่เนี่ยพี่บูลแกก็ชอบพี่ชง ทำอย่างเงี้ยมันกีดกันกันจะชัดเลยนี่หว่า กูสงสารพี่บูลกับพี่ชงจริงเลยว่ะ คนอยู่ไกลกันนะเว้ยแทนที่เขาจะได้คุยกันน่ะ กลับโดนกีดกันน่ะ ไอ้ทีมันควรชิบเป๋งเลยว่ะ
ฮ่าก็นั่นน่ะสิคิดคิดแล้วนะมันน่าหมั่นไส้วะ มันเห็นเป็นตัวอะไรวะถึงได้มากีดกันความรักอะฮะ
มันอาจจะคิดว่ามันเป็นพระพรหมผู้วิเศษก็ได้มั้ง ที่จะลิขิตชีวิตชาวบ้านชาวเมืองกีดกันไปได้ทั่ว
ฮ่าคิดคิดแล้วก็สงสารพี่บูลกับพี่ชงนะ
เฮ้ย ใครนินทากูวะ เฮ้ย อ้าว พวกมึงจัดของหมดแล้วเหรอ กูยังไม่จัดของเลยว่ะ ของกูเยอะแยะหมดเลย ขี้เกียจจัดอ่ะ เฮ้ย วันเนี้ยกูได้ของฝากพ่อแม่กูด้วย นี่ ไปซื้อมาถูกๆนั้นเลย วันเนี้ยเซลล์กันสนั่นหวั่นไหวเลย พวกมึงหน้าแปลกกูรู้เปล่า ซื้อกันมันเลยอะแล้ววันเนี้ยกูไปเล่นเกมมาหูยโคตรมันเลย ได้ที่หนึ่งชนะฝรั่งหมดเลย เกมนี้รถแข่งแข่งกันสี่คันน่ะ
กูขอตัวจัดของต่อก่อนนะเว้ย
เฮ้ยกูก็เหมือนกันว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ กูก็จะไปจัดเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย อัน เฮ้ย มึงเป็นไรวะจอร์จ
เปล่า
เปล่าล่ะ พวกมึงทำหน้าทำตาอย่างเงี้ย โกรธอะไรกูปะวะ
ก็มึงทำไรโกรธหรือเปล่าล่ะ
กูทำอะไรให้มึงโกรธ อ๋อ เมื่อเช้ากูทำน้ำหอมมึงหก แล้วก็ กูทำขวดนมแตกแค่นี้มึงโกรธกูด้วยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้น
อ้าว ไม่ใช่เรื่องนี้ แล้วเรื่องไหนอ่ะกูนึกไม่ออก
ก็เรื่องพี่ชงกับพี่บูลไง
เรื่องพี่ชงกับพี่บูล ทำไมอ่ะ
มึงมันงี่เง่า ถามจริงๆเหอะ ทำไมมึงต้องไปกีดกันเขาฮะ กูไม่เข้าใจเลยอ่ะ อย่างวันนั้นเนี่ยที่พี่บูลโทรมา มึงก็รู้ว่าพี่ชงก็อยากคุยด้วยแต่มึงก็รีบวางสายอ่ะฮะ มึงมันแย่จริงๆว่ะ
กูแย่ตรงไหนอ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าพี่ชงแกอยากคุยกับพี่บูล มึงเป็นหมอดูดูใจเขาเหรอ
กูต้องเป็นหมอดูกูก็รู้ มึงไม่เห็นเหรอ พี่ชงแกจ่อยไปเลยอะฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ แกก็ขึมขึมไป อย่างวันนี้นะพวกเราเจอแก แกไม่ทักเหมือนก่อนเลย แค่โบกมือให้แล้วก็เดินหนีไปอ่ะ แกคงรู้มั้ง ว่ามึงเกลียดเขาอ่ะ
มึงคิดมากไปแล้วจอร์จ
กูไม่ได้คิดมากหรอก ทุกคนก็คิดอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ ไอ้ต้นมันยังบอกเลยอ่ะ ว่ามึงอ่ะเป็นพระพรหมเหรอ ถึงได้เที่ยวไปลิขิตชีวิตคนอื่นเขาอะฮะ
พวกมึงไม่ใช่กูอ่ะ พวกมึงก็พูดได้ดิ ลองพวกมึงมาเป็นกูบ้างดิ แล้วพวกมึงจะรู้ ว่ากูอ่ะ ต้องดูแลพี่สาวกูยังไงอ่ะ
ดูแลในการแกล้งเขาไหมเหรอฮะ มึงก็รู้อ่ะว่าพี่บูลแกชอบพี่ชงอ่ะ
พี่บูลไม่ชอบพี่ชงอ่ะ พี่บูลแกแค่หลงเสน่ห์ไปเท่านั้นอ่ะ
มึงพูดเงี้ยมึงหาพี่บูลใจโลเลเหรอ
ไม่ใช่แต่
แต่อะไร
พวกมึงไม่เข้าใจอ่ะ พี่ชงแก ไม่เหมาะสมกับพี่บูลหรอก พี่บูลน่ะ ควรให้คนที่ดีกว่าพี่ชงมึงเข้าใจไหม
กูไม่เคยคิดเลยนะ ว่ามึงอ่ะมีความคิดชั่วๆงั้นน่ะฮะ อย่างนี้เลิกคบกันดีกว่า
เฮ้ยอะไรกันวะ
มึงจำไว้นะไอ้ที ถ้ามึงคิดดูถูกคนอีกอ่ะ เราเลิกคบกันเป็นเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะไอ้จอร์จไอ้ทีมึงชกกันเรื่องอะไรอ่ะฮะ
มึงก็ถามมันดูเองดิ มันคิดว่ามันวิเศษได้เหรอ ขนาดพี่ชงมันยังดูถูกได้อะ แล้วคนอื่นจะไปเหลืออะไรอ่ะ
ใจเย็นหน่อยจอร์จเพื่อนกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
จอร์จ
กูไม่เคยคิดดูถูกใครเลยนะเว้ย แต่มึงต้องเข้าใจอะ พี่สาวกู กูรัก
มึงรักเขา แต่มึงไม่อยากเห็นเขามีความสุขใช่ไหม มึงถึงกีดกันเขาอย่างนั้นนะฮะ
มึงพูดอีกดิ พูดที่มึงพูดกับกูอ่ะ
ก็ได้ กูยังยืนยันนะ ว่าพี่บูลเนี่ย ควรได้คนที่ดีกว่าพี่ชงมีได้ไหม
เฮ้ยจอร์ด ไปห้องกูดีกว่า
พวกมึงเป็นไรอ่ะ กูพูดเรื่องจริงนะ
จริงที่จอร์จว่า ถูกได้ คบกันสนิทสนมกันมาตั้งนานน่ะ แล้วคนอื่นทำไมมึงจะไม่ดูถูกเขา ฐานะทางบ้านมึงร่ำรวยกว่าคนอื่นตั้งเยอะ ร่ำรวยกว่ากู มึงก็คงดูถูกด้วยสิฮะ เพื่อนรัก
กูไม่ดูถูกใคร โอ๊ยคิดกันไปใหญ่แล้ว
ไปเถอะเว้ยไอ้ตัวในอัน
เดี๋ยว กูไม่ได้คิดจะดูถูกใครนะ แต่เพียงแต่กูจะ
เพียงแต่มึงคิดว่าพี่ชงจน และกระจอกเกินไปงั้นสิ
เปล่าอะ กูหมายถึงถ้าเกิด พี่เขาจะมา โอ๊ย ช่างเถอะ จริงๆแล้วอะมันเป็นเรื่องในครอบครัวกูนะเว้ยพวกมึงยุ่งอะไรด้วยอะ
เรื่องในครอบครัวมึง โอเค พวกกูสามคนยุ่งมากเกินไปใช่ไหม ก็ได้ก็ได้เพื่อนรัก
บางทีเปิดเทอมใหม่อ่ะ กูอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ไอ้ที
กูด้วย
กูด้วยนะ ไป
โถ่ย